สวัสดีครับทุนลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับมื้อนี้กะนะครับ ผม มาไถหุดนานะครับ ผมเตรียมลงไห่ลงนานะครับพี่น้องเด้อ นะครับตัวนี้กะนะครับสาลูกนี่กะแปลนแล้วนะครับ แล้วก็ ขุดหลุมเรียบร้อยอยู่ประมาณจัก <coughs> ตีไปโลดนะครับ สองร้อยหลุมนะครับห่างว้าหนึ่งพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ พี่น้อง ขุดปลูกนะครับกันมันตายน้ำนะครับ เด้อ มันมันทีพอเป็นอย่างเฮาเดี๋ยวเฮาตัดออกก็ได้นะครับ ก็คือว้าหนึ่งต่อต้นนะครับว้าหนึ่งต่อต้นอันนี้ก็เตรียมนะครับ ไถหุดนะครับมัก มักปุ๋ยอินทรีย์ไว้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ พุ่นนะครับกำลังไถอยู่พุ่น มีอยู่สองไฮนะครับ แล้วก็ อยู่อีก ทงหนึ่งก็อยู่ไกลเติบพี่น้องเด้อกับมืออื่นจังจะได้ไปไถนะครับ ผม อันนี้ก็คือแบ่งพื้นที่ของนาเรานะครับ ก็ต้องมี หม่องเฮ็ดนากินข้าวพร้อมนะครับ <coughs> อยู่นี่ก็รู้สึกว่าจะประมาณจะ คือ ที่แรกมันหาไรพี่น้องเด้อผมแบ่ง แบ่งมาเฮ็ดหนองนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเห็นบ่ ขุดสระนะครับ ที่แรกก็เป็นไฮนาเบิดแหละครับ ตัวนี้เป็นพื้นที่คือกันแหละตัวนี้ก็สามารถเฮ็ดเป็นเป็น เป็นไฮเป็นเป็นเป็นหนองแบบนี้ได้นะครับเด้อนี่ตัวนี้ได้อีกสองหนองนะครับ ตัวนี้ ได้อีกสองหนองเลยแหละครับ แต่ว่าเขาแบ่งไว้ถ้า นะครับเฮ็ด เฮ็ดนากินข้าวนะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะน่าจะเป็นข้าว เฮ็ดข้าวเจ้านะครับ ตัวนี้ เฮ็ดข้าวเจ้าเฮานี่แหละข้าวหอมมะลิเรานี่ครับพี่น้อง แล้วทางนี้ก็สิเป็นสวนเกษตรนะครับปลูก แต่ก่อนก็เป็นไร่นาคือกันนะครับโซนนี้เพราะว่ามันจะเป็น นาบวกกับ โนนไร่นะครับ ผมตรงนี้นะครับ ตรงต่ำเขาสิเฮ็ดนานะครับ ผมเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นนา ไอ้ตรง นี่แหละครับตั้งแต่ต้นไม้แห้งมานะครับ ตรงมานี่เลยครับมาฮอดกระท่อมนาที่ผมนอนนะครับ ตรงไปฮอดกอไผ่ทั้งพุ่นนะครับ มันจะเป็นโซนต่ำ เฮาก็ไว้เฮ็ดนากินข้าวนะครับ เด้อสมัย สี่ปีสี่ปีขึ้นหลังตั้งแต่ผม นะครับอยู่เมืองนอกเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้นะครับเป็นไร่นาเฮ็ดนากินข้าวเบิดนะครับแล้วก็เป็นคันแทนา นะครับสลับคือจังกันกับจังซี่แหละครับ แล้วก็จะมีทางน้ำนะครับตรงกลางแล้วก็บนโน้นขึ้นไปก็จะเป็นไร่มันเฮ็ดไร่มันเฮ็ดไร่ไร่ข้าวโพด เฮ็ดไร่อ้อยนะครับ ผมตลอดที่ว่าผ่านมาหลายสิบปีนะครับ แต่ก่อนบ่เป็นแบบนี้นะครับเด้ออันนี้คือผมวาดภาพให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ แล้วตรงนี้เขาก็สิเฮ็ดนากินข้าวนะครับ แล้วตัวนี้ก็มีคลองใส่ไก่ล้อมรอบนะครับ ผมโซนบริเวณเฮา เบิดแล้วนะครับ แล้วเฮาก็ได้ไถพรวนดินไว้ถ้าเตรียมลงต้นไม้นะครับ นี่ ช่วงระหว่างแดดมันร้อนๆนะพี่น้อง เฮากะนี่ครับ ไถเตรียมดินนะครับ ผมปรับหน้าดินปรุงดินไว้นะครับให้หญ้ามันตายนะครับ ตรงนี้ เนี่ยคือแล้วก็เดี๋ยวสิแต่งต้นไผ่ต้นนี้ออกนะครับ เพราะว่ามันมันหนาโพดนะครับนี่มันล้มมันคุ้ม นะครับ ตรงนี้ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเด้อ เลยพาพี่น้องเขาไปเบิ่งนะครับ มีแต่หม่องเป็นตะปลูกสิ่งปลูกสร้างได้ดีพี่น้องตรงนี้นะครับก็เป็นตะสิปลูก ปลูกปลูกสิ่งปลูกสร้างนะครับเป็น กระท่อม มีเทิบนะครับแล้วก็ชมบรรยากาศยามเช้านะครับเวลาตะเวนขึ้นนะตรงนี้นะครับเหมาะเลยครับได้เห็นหน่อยงามๆเลยครับตรงนี้ก็คือ นี่แหละครับตรงกอกล้วยไปนี่ นะครับถ้ามีเงินผมสิเฮ็ดอยู่ครับพี่น้องเฮ็ดเป็น บ้านนะครับเป็นเพิงเพิงหมาแหงนนะครับ อาจจะเป็นกระท่อมนาหรือจังใดก็ได้นะครับในอนาคตนะครับ บ่ไกลก็ไกลพี่น้องเด้อแล้วตรงนี้ก็เป็นระเบียงแม่นบ่ข้างหน้าพี่น้องแล้วก็มีทางขึ้น ทางพุ่นนะครับหม้องที่เฮาสิปลูกผักพุ่นผมผมไถไปแล้วนะครับเด้อส่วนพุ่นเสร็จทางนี้ก็สิเป็นบันไดทางนี้นะครับส่วนนี้ก็เป็นระเบียงนะครับพี่น้องแล้วก็สิเป็นไร่นานะครับตื่นเช้ามาก็สิเห็นไร่นานะครับนี่ นี่ครับสามารถเป็นเฮ็ดเป็นได้ โฮมสเตย์ได้เลยนะครับผมตรงนี้ แล้วก็พี่น้องเฮาก็สามารถนะครับ มาย่างชมสวนได้แล้วก็เป็นลานจอดรถเฮ็ด เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำที่เราเฮาก็สมมุติหน้าแล้งนะครับผู้ใดอยากมาเที่ยวหรือมาหยังนะครับเป็นลานจอดรถได้เลยครับตรงนี้ นะครับ ในอนาคตนะครับบ่แน่นะครับเด้อ <laughs> บ่แน่บ่นอน นะครับ เนี่ยเฮ็ดบ้านแต่ละหลังแต่ละหลังไว้นะพี่น้องหรือว่าเฮ็ดจุดกางเต็นท์ให้พี่น้องเฮาก็ได้นะครับตรงนี้ จุดกางเต็นท์ก็อาจสิเฮ็ดเทิบให้พี่น้องในน้ำแล้วก็เป็นจุดกางเต็นท์นะครับผมก็ดีคือกันนะพี่น้องเด้อตัวนี้อันนี้ก็เตรียมลงไผ่ไม้พยุงนะครับผมก็ว่าละต้นนะครับผม กันมันตายน้ำนะครับผม เพราะว่าพยุงเขาขึ้นเร็วเขาโตเร็วแล้วก็เหมาะเหมาะกับดินตรงนี้นะครับเพราะว่า ดินหม่องนี้ผมปลูก ปลูกยางน้ำบ่ค่อยขึ้นผมคิดว่าผมสิใส่ต้นพยุงคือเขาปลูกเอาธรรมชาตินะครับผมปลูกเอาวิวนะครับผมปลูกเอาธรรมชาติปลูกเอาความสวยงามเอาความร่มรื่นนะครับผมแล้วก็สิมีสระน้ำนะครับผมตรงนี้ เพราะว่าผมปลูกกระท่อมแล้วผมผมโละทิ้งเบิดเลยนะครับตรงนี้ รถมอเตอร์ไซค์นะครับผมรถซาเล้งสามารถแล่นรอบได้เบิดเลยนะครับตรงนี้ นี่สามารถแล่นรอบได้เบิดนะครับตรงนี้ นี่แม้กระทั่งรถไถนานะครับก็แล่นได้นะครับผมนี่ รถไถใหญ่ก็แล่นได้นะครับ ระวังนี่แหละระวังเขาย่างได้นะครับผมอันนี้เป็นสาลูกที่สองอันนี้ผมปล่อยปลาตะเพียนลูกปลาตะเพียนลงไปนะครับตรงนี้ ลูกปลาตะเพียนลงไปแล้ว ไอ้แม่แม่มันนะครับแม่บ่แม่นลูกแม่มันนะครับผม แต่ว่าบ่บ่แน่ใจว่ามันไข่ไปนะครับเพราะฝนตกสองสามรอบแล้ว น่าจะไข่แล้วมั้งพี่น้องบ่บ่ทันได้มาให้อาหารให้ เขา อันนี้ก็สิเป็นหญ้าที่ว่าตัดออกเพราะว่าผมเอาไว้คุ้มนะครับเด้อ หญ้าหวายเอาไว้คุ้มเวลาเฮาปลูกต้นพะยุงนะครับเนี่ย เพราะว่าผมเคยไปส่งต้นกระจับอยู่ที่สระแก้วนะครับอรัญญประเทศนะครับ เป็นวัดพี่น้องอย่างงามเลยเพื่อได้ปลูกพะยุง ล้อมรอบสระใหญ่ๆเลยครับมีแต่ต้นไม้พะยุงเลยนะครับผมจำบ่ได้ว่าวัดอิหยังแต่ผมจำจำได้จำอำเภอได้จำจังหวัดได้นะครับ นี่ก็ ไถหุดนะครับ ผมสิไถประมาณจักสามรอบนะครับ สามสี่รอบพุ่นละพี่น้อง จนพวนเจ้าก็จัง ไอ้นั่นนะครับจังจังหว่านข้าวพุ่นละอีก น่าจะบ่เกินสองเดือนหรอกครับพี่น้องก็จะได้หว่านข้าวเพราะว่าเฮาไถหมักหญ้าไว้ซื่อนะครับตัวนี้ นี่ไถหมักหญ้าไว้ เพราะว่าถ้าเฮ็ดเร็วถ้ามันแล้งข้าวมันก็สิตายนะครับ แต่ว่าถ้าเฮ็ดหล้าหลายก็บ่ดีนะครับผม เฮาก็สิพยายาม เอาแบบกลางๆพี่น้องเด้อ นี่อันนี้โซนนี่ก็สิเป็น ไผ่ ซางมนพี่น้องเด้อก็เหลืออยู่ส่ำนี้แหละครับพอได้เบิ่งต่างหน้าต่างตานะครับสำหรับ ไผ่ซางมนเฮานะครับผมก็บ่งามปานใดดอกครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้มีการใส่ปุ๋ยใส่หยังนะครับ ระหว่างซางมนนะครับผมผมก็สิปลูกเนี่ย ต้นยางนาเนี่ยพี่น้องสังเกตได้ดินตรงนี้น่ะ มันบ่ค่อยขึ้นเลยพี่น้องเด้อ ผมก็บ่รู้คือกันมันเป็นอิหยังเพราะว่าตรงกลางสวนบริเวณทางพู้นนะครับ มันตรงตรงที่ถนนกลางสวนน่ะงามอีหลีนะครับผม งามอีหลี แต่ว่าผมก็เลยว่าถ้าใส่ยางนาในคูตรงนี้นะครับเห็นบ่สังเกตได้นะครับเนี่ยผมปลูกยางนามันบ่ขึ้นเลยนะ มันอาจจะเป็นน้ำดินก็ได้นะครับ เนี่ยมันบ่ขึ้นเลยนะครับแล้วก็บ่บ่ค่อยสวยงาม ผมกลับมาเปรียบเทียบว่ากับพะยุงจังซี่เห็นบ่พี่น้องพะยุง มันงามนะพี่น้องเบิ่ง แล้วผมคิดว่ามันสิสวยงามนะครับถ้าเราปลูกเป็น ไม้พะยุงเบิดเลยนะครับผมเนี่ยในสระลูกเนี่ยแล้วมันสิขึ้นเป็นร่มเป็นเงานะครับเป็นธรรมชาติที่สุดเลยนะครับเนี่ยแต่ผมสังเกตได้ต้นพะยุงผมงามทุกต้นแต่ว่าต้นยางนานะครับผมขอรอแค่แลนึงหาลางต้นก็งามหาลางต้นก็บ่งามแล้วเวลามันขึ้นน่ะมันสิบ่ บ่สวยงามนะครับบ่บ่เป็นธรรมชาติที่สวยงามปานใดแต่ถ้าเราปลูกโดยบริเวณโดยรอบ ก็ปลูกแบบผสมผสานได้ได้นะครับบ่เป็นหยังนะครับในโคกในป่าเดี๋ยวมันก็งามของมันเองแต่ผมต้องการ คิดว่านะครับตัดสินใจแล้วว่าจะเอาพะยุงลงเบิดเลยนะครับตัดสินใจแล้วแล้วก็เวลามันขึ้นนะต้นพะยุงมันสิขึ้นเสมอกันอย่างดีแล้วมันสิสวยงามนะครับ คือเราปลูกบ่ได้เน้นตัดนะครับเราเน้นเพื่อให้ความสวยงามนะครับเพื่อความร่มรื่นผมบ่ได้ตัด เพื่อตัดนะครับเด้อ นะครับต้องเข้าใจตรงนี้ผมเน้นเพื่อให้เกิดธรรมชาติมากที่สุดนะครับผมอีกสิบปีร้อยปีก็แล้วแต่ลูกหลานเขาเจ้าสิตัดนะครับแต่ผมสิเน้นนะครับตามเจ้าของที่มีชีวิตอยู่ก็คือปลูกเพื่อความสวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นพะยุงไหหลำบ่ทันแต่งนะครับเดี๋ยวก็สิได้แต่งนะครับผม ต้องแต่งเอาต้นใดต้นหนึ่งเป็นหลักนะครับพะยุงไหหลำอันนี้ก็ปลูกเพื่อให้มันมีในสวนนะครับปลูกเพื่อความสวยงามนะครับผม อีกเก้าปีสิบปียี่สิบปีนะครับผม ถ้ามันใหญ่มันโตถ้ามีคนมาซื้อก็จังขายแต่บ่ บ่มีคนซื้อก็บ่เป็นหยังครับผมเฮาก็เฮ็ดอาชีพเลี้ยงปูเลี้ยงปลาไปนะครับผม ตรงนี้ เนี่ยมันต้องแต่งแล้วเด้อนะครับผมเนี่ยพะยุงไหหลำเฮา มันต้องสูงขึ้นนะครับงามนะครับบ่แม่นขี้ร้ายเด้อนี่พะยุงไหหลำนะครับ นี่ก็เป็นยางนานะครับที่ผมปลูกเสียสามแล้วผมก็สิปลูกพะยุง ไอ้ยายางนานะครับสามจังซี่อีกนะครับเพราะว่ามันมันตายแล้วก็งัวกัดกินหลายต้นอยู่นะครับ เนี่ยแล้วก็จะเป็นไผ่สร้างมนนะครับเอาไว้แต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับพี่น้อง เนี่ยโอ้เหลืออยู่ประมาณยี่สิบกว่าได้นะครับเด้อ เนี่ยพืชผมมันหลายชนิดนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นบักม่วงที่พี่น้องถนนอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ว่าผมไปเก็บบักม่วงน้ำดอกไม้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับตรงกลางนะครับผมถ้าปีนี้น้ำดีพี่น้องสิเห็นต้นเขาควายผมนะครับเด้อผมสิพยายามเอาต้นเขาควายมาปลูกไว้จาก หม่องใดหม่องหนึ่งนะครับถ้าน้ำดีนะครับผมเพราะว่าน้ำตรงเนี้ยน่ะ เวลาฝนตกมันสิคือถ้าน้ำปีใดฝนดีนะมันมันสิลวดไปเลยนะครับ ลาดบึ้มไปเลยนะครับเพราะมันเป็นทางน้ำนะครับน้าผมเป็นทางน้ำ ทางน้ำเลยล่ะครับน้ำท่วม ปลาเป็นน้ำน้ำเบิดแล้วนี่คลองนี่ อันนี้ก็ไถเตรียมไว้พี่น้องเด้อเดี๋ยวถ้าไถจักรอบก็สิปรับดินหม่องใดน้ำมันหงพูนะครับตรงพุ่นน้ำมันหง ย้อนแสงนะพี่น้องเด้อย้อนแสง <coughs> เนี่ยต้นต้นยางนานะครับ เดี๋ยวหม่องใดมันมันบ่งามผมก็สิปลูกลงไปอีกนะครับ มันกำลังขึ้นอยู่ เนี่ยกำลังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องอาจจะเห็นนะครับ พี่น้องพักผ่อนหย่อนใจสามารถย่างชมสวนได้โดยรอบนะครับ เนี่ย สามารถย่างชมสวนได้โดยรอบเลยล่ะ ถ้ามาเที่ยวมาหยังนะครับพี่น้อง มันบรรยากาศดีนะครับผมตรงนี้ มันอยู่บ้านนอกอีหลีนะครับผมบ้านนอกบ้านนอก อยู่กับธรรมชาติตื่นเช้ามาเขาก็ ไอเห็นครับสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ โอ้ยเสียงดังในรถไหม เนี่ยจังเสียมันตายนะครับมันบ่ตายดอกพายุงไอ้ยางน้ำมันตายยากอยู่พี่น้องเด้อ ใกล้แล้วไปลูกพี่ ใกล้แล้วไป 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 เร็ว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  โอ้ ผมบ่ได้ย่างลงมาประมาณหลายเดือนเติบครับ ต้นไอ้พยุงไหหลำท่วมหัวผมหรอ มีโซนทางพุ่นล่ะครับที่ได้ปลูกสามหลายนี่เนี่ยยางนาจังซี่ก็ งามอยู่ครับ นี่แหละเพราะว่าบางครั้งงัวงัวพวกงัวเพิ่นมัน มันมาพานนะครับผมเนี่ย มันมาพาน บ่ตายเด้อพี่น้องเด้อบ่ตายเด้อตลอดแนวเลยประมาณเกือบร้อยต้นนะครับ แต่ว่าต้นใดขี้ร้ายผมได้ปลูกสามไม้เบิดเลยนะครับผมจะเอามาลงอีกข้างๆมันเลยนะครับต้นยางนา โซนทางพุ่นแห่งบ่มีเลยพี่น้อง มันถึงงัวพานนะครับ งัวมันสิพานต้นแล้วมันปีบางหันมันถึงน้ำท่วมพร้อมนะครับ นะ โอ้พี่น้อง มันสะท้อนแสงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับถ้าภาพบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ อันนี้ก็คือไถหุดไว้นะครับเนี่ยมัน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 ได้น้ำท่วมกลางนะครับ ทางพุ่นก็เป็นป่าผักกันจอง สวนใหญ่เติบเลยพี่น้องเด้อนะ บ้านสวนเฮา คือน้ำเย็นอีหลีพี่น้องเด้อยามเว็นนี่ใต้ฮ่มไม้ฮ่มไหลเพราะว่ามันมันมีน้ำล้อมรอบนะพี่น้องเสร็จแล้ว เวลาลมมาหรือว่าเขาสิฮ้อนในหมู่บ้านเขาสิฮ้อนก็จริงแต่ว่าอยู่อยู่นาผมนะครับสิเย็นถ้าผมอยู่ในใต้ฮ่มไผ่จังซี้นอนใต้ฮ่มไผ่นี่เย็นสบายเลยนะครับ สุดยอดนะครับผม เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเราต้องแบ่งแบ่งพื้นที่ไว้แต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนานำเด้อพี่น้องเด้อ กะกินข้าวมุมปีนะครับเนี่ย เนี่ยถ้าบ่แบ่งแจกพี่น้องไปกินนะครับ <laughs> เพราะส่วนมากก็แจกพี่น้องมายามนะครับ เอ้อน้ำหลายเติบจนพี่น้องฝนตกมาหันแล้ว แล่นเกียร์หนึ่งก็ได้แล้วลูกพี่เอ้ย อันนี้ก็สูบเติมน้ำบาดาลเรื่อยเอ้ยบาดาลลงเรื่อยนะครับผมบ่ให้มันแห้งนะได้นะครับนาผมสิบ่มีมื้อแห้งนะครับเพราะว่าผมเติมน้ำลงเรื่อย น้ำมีตลอดทั้งปีนะครับสำหรับสวนไพฑูรย์บ่มีบ่อใดบ่อหนึ่งแห้งนะครับ แล่นเกียร์หนึ่งก็ได้ลูกพี่ โอ้ย พวดน่ะ ไปไปนะได้แก้เราอะ เออเดี๋ยวมันแห้งก่อน <laughs> ได้พาวานป่า มือขวาพี่น้องมือขวา พุ่นน่ะ บ่ได้ลงมาตาโดนแล้วต้นไม้ใหญ่เบิดแล้วพี่น้องแต่ว่า มื้อปลูกนะพี่น้องผมสิสามเบิดเลยนะครับต้นใดขี้ร้ายนะครับ ผมเอากรรไกรมันหนีบปลายมันออกแล้วผมก็ ต้นใดขี้ร้ายนะครับบ่เป็นตลอดผมจะเอามาสามแทนแทนกันเลยนะครับ เอายางนานมาลงแทนขุดขุดปลูกขุดปลูกเลยนะครับ เนี่ยต้นนี้ มันได้อีหลีเลยครับพี่น้องบรรยากาศมันได้อีหลีนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เหลือแต่เฮ็ดสะพานข้ามไปหากันนะครับผมท่านได้เฮ็ดนะครับผม ให้ต้นไม้ใหญ่ดังก่อนนะครับจังเฮ็ดสะพงสะพานนะครับแล้วแต่เฮาสิตกตกแต่งไปนะครับ สะพานก็รู้สึกว่าจะประมาณจักสามอันได้นะครับ สามอันเลยนะครับโซนทางพุ่นอันนึงแล้วก็โซนตรงกลางน่ะอีกสองสองสะพานนะครับผม เฮ็ดแท้ครับสะพาน เนี่ยเฮ็ดเฮ็ดแท้แต่ว่าเป็นในอนาคตคิดไว้ซื่อๆนะครับ หาเงินก่อนนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ พยายามนี่แหละสิเฮ็ดอยู่นะครับ <coughs> เฮ็ดสะพาน ให้มันลงตัวทุกอย่างก่อนนะครับ นี่แหละก็ประมาณนี้พี่น้องเด้อ นี่ นี่ก็เพิ่นก็กั้นคูกลางนะครับย่างไปได้คือกันนะครับ <coughs> ตัวนี้ ก็ไถหุ่นนาพี่น้องไถหุ่นนาเก็บบรรยากาศไถหุ่นนาพี่น้องเบิ่ง ใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับแล้วก็สิไปไถอีกทงหนึ่งอยู่ไกลหมู่บ้านเติบนะครับประมาณสัก ยี่สิบกิโลได้นะครับผม บ่ได้ลงมาจักเที่ยพี่น้องเบิ่ง ไผ่ใหญ่เบิดแล้ว มื้อนั้นบักม่วงผมก็เอาออกไปเบิดเลยนะครับผม นี่เอาออกไปเบิด กะบ่ทันได้พอสิแต่งแต่งกิ่งดอกพี่น้อง สำหรับบักม่วงน้ำดอกไม้เฮา กะรู้สึกว่าอยู่ บักน้ำดอกไม้นี่รู้สึกว่าประมาณสามสิบหรือสี่สิบต้นได้นะครับเด้อนี่ เนี่ย ถ้านับเนี่ยประมาณสี่สิบต้นได้แหละนะครับ แล้วถ้ามันออกคักๆนี่พี่น้องเด้อ เฮาก็สามารถสร้างเป็นรายได้ได้อย่างดีนะครับสำหรับน้ำดอกไม้เด้อน้ำดอกไม้เบิดเลยนะครับตลอดแนวเลย นะครับปลูกเองกับมือพร้อมนะครับทุกอย่างเลยล่ะนี่ แล้วก็จ้างพี่จ้างน้องมาปลูกพวกไม้นี่แหละก็ที่ได้จ้างเพิ่นมาปลูกซอยกันอีกเพราะมันหลายร้อยต้นพี่น้องเด้อ ปลูกแต่แต่ของเองก็บ่ไหวดอกมันหลายแฮงครับ โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสำหรับบรรยากาศนะครับเบิ่งสาที่เฮาขุดเสร็จแล้วก็ไถหุดไถหุดนานะครับผมบ่มีหยังหลายเลยครับพี่น้องแต่ว่าก็ได้นะครับบรรยากาศนะครับต้นไม้ต้นไหลหลายชนิดนะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผม ปูปลาหน้าน้ำบ่ต้องห่วงครับใส่ด่างนี่ ติดติดเต็มนะครับเอาด่างเอาด่างจากสิบเซนมาติดครับปลาตะเพียนนะครับเต็มเลยล่ะนะครับ นี่ เงาะกับบ่ได้อาหารจักเที่ยครับผมให้เขากินหญ้ากินยูไปนะครับ พวกหญ้ามัน นี่ละหญ้าสดทั้งหญ้าสดทั้งหญ้าที่มันเปื่อย เน่าเปื่อยนะครับเขาหากินของเขาเองนะครับผมนี่ ปลาดุกปลาคอมีเบิดนะครับ ใส่เบ็ดใส่ก้างก็ได้กินเบิดแล้วครับพี่น้องเด้อโอเคครับผม สวัสดีครับ